คือพฤติกรรมมันก็จริงๆมันควรจะพุ่งขึ้นไปเลยเนาะอันนี้เราเห็นแล้วว่ามันไม่ได้พุ่งขึ้นครับมันมีลากกลับมาแบบนี้ถ้าลากกลับมาแบบนี้ทำยังไงนะครับเราเข้าออเดอร์ไปเต็มที่ตรงนี้แหละเราอยู่เฉยๆสวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดูกันในวันที่ข่าวเนี่ยมันทำพฤติกรรมแปลกๆบ้างนะฮะปกติแล้วข่าวที่ผมเลือกเล่นนะครับมันจะต้องกดแล้วพุ่งไปเลยใช่ไหมแต่ครั้งนี้ครับมันทำพฤติกรรมแปลกๆซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันแปลกเพราะอะไรนะแปลกอาจจะเป็นเพราะนโยบายเศรษฐกิจทั่วโลกหรือมีธนาคารที่เขาบอกว่ากำลังมีปัญหาอยู่ณขณะนี้นั่นเองนะครับกราฟมันเลยอาจจะแปลกๆหน่อยถ้าเกิดแปลกเราจะมีวิธีการเทรดยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยครับอย่างที่บอกเลยนะครับว่าการเทรดข่าวเนี่ยมันง่ายสบายๆเทรดจบแล้วไปใช้ชีวิตเป็นยังไงมาดูกันครับผมมาเริ่มจากคลิปนี้กันเลยนะครับนี่ครับผมก็เทรดข่าวหัวข้อหนึ่งเนาะหนึ่งไม่บอกแล้วกันว่าคืออะไรนะครับใครที่อยากจะรู้เนาะคุณก็ไปเรียนเอาในคอร์สที่ชื่อว่า Forex เทรดข่าวนั่นเองนะครับถ้าอยากรู้นะไปลองเรียนดูในคอร์ส Forex เทรดข่าวนะครับโอเครอกันก่อนเนาะเหมือนเดิมนะครับสไตล์การเทรดของเราเนี่ยก็ต้องรอให้ข่าวมันออกมาก่อนถ้าเกิดว่าตัวเลขยังไม่ออกเราจะไม่เข้าไปกดทุกคนจำเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขยังไม่ออกเราจะยังไม่เข้าไปกดสาเหตุที่เราต้องรอให้ตัวเลขออกก่อนนะครับมันเป็นเพราะว่าคุณจะได้ไม่ต้องโดนมันหลอกทิศทางเคยเป็นไหมแบบกดไปก่อนแล้วมันหลอกทางแล้วมันสวนกลับนะครับไม่เอาแบบนั้นเนาะคุณไม่ต้องซีเรียสว่ากลัวจะได้ตำแหน่งไม่ดีนะคุณคิดว่าเอาทิศทางให้มันถูกต้องเนาะทิศทางสำคัญกว่าความเร็วโอเคไหมครับเอาทิศทางให้มันถูกต้องและเดี๋ยวเงินมันตามมาเองถ้าเกิดว่าคุณทำมันถูกนะ ดูงี้ครับผมก็ refresh นะฮะข่าวออกเรียบร้อยยังไงผมรอเลขไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับไม่มานะครับยังไม่มายังไม่มารอไปก่อนจนกว่าว่ามันจะมาครับนี่ก็คือการลุ้นเนาะปกติถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะหลายๆคนเข้าไปใส่แล้วเข้าไปใส่แล้วจริงว่าต้องรอก่อนนะครับมาแล้วนะครับพอเลขออกมาเป็นแบบนี้นะครับเรารู้เลขทั้งหมดแล้วก็เข้าไปกดเข้าไปเทรดนะครับมาแล้วผมก็ใส่เลยนะใส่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 เข้าไปนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็รอกราฟพุ่งเนาะรอให้มันมีกำไรนั่นเองนะครับดูกำไรข้างล่างตอนนี้นะก็วิ่งไปแล้วนะครับนี่กำไรไปแล้วนะครับ400กว่าดอลลาร์นะครับวันนี้กดล็อตไม่เยอะนะกดไป 1.5 เนาะ5ไม้เองนะครับล็อตไม่เยอะปกติใส่เยอะนะครับเหตุผลที่ข่าวนี้ผมเล่นล็อตไม่เยอะเป็นเพราะผมรู้พฤติกรรมว่า มันชอบแปลกๆอะมันแปลกๆมันมีหลอกนะมันอาจจะแบบไม่ได้แม่นมากแต่ก็พอทำกำไรได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยบริหารความเสี่ยงแบบนี้นะครับว่าเอาน้อยๆแบบนี้อันนี้คือลงน้อยแล้วโอเคไหมครับมาดูกันนะครับคือพฤติกรรมมันก็จริงๆมันควรจะพุ่งขึ้นไปเลยเนาะอันนี้เราเห็นแล้วว่ามันไม่ได้พุ่งขึ้นครับมันมีลากกลับมาแบบนี้ถ้าลากกลับมาแบบนี้ทำยังไงนะครับเราเข้าออเดอร์ไปเต็มที่ตรงนี้แหละเราอยู่เฉยๆไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากนะถ้าเกิดว่าคุณฝืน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 แล้วถ้าเกิดมันผิดทางจริงๆล่ะมันจะไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ผมก็ต้องตั้ง stop loss เอาไว้แล้ว stop loss ที่ผมตั้งนะครับก็จะประมาณสัก 400 จุดจากตำแหน่งที่เราเข้าเนาะนะครับเดี๋ยวดูนะผมก็ตั้ง stop loss นะครับเดี๋ยวจะมี stop loss ขึ้นตรงนี้นะคือยังไงก็ได้นะครับยังไงเราก็ต้องรักษาแผนเอาไว้ถ้าเกิดมันจะผิดก็ถือว่าเป็น error ของข่าวเนาะซึ่ง สมมุตินะตอนนี้ผมเทรดข่าวใช่ไหมครับเดือนนึงมีแค่5ครั้ง 4-5 ครั้งเนาะอาจจะมีแพ้1ข่าวต่อเดือนอะไรประมาณนี้แพ้ก็แพ้ไม่เป็นไรแต่เราก็ไปทำกำไรในข่าวอื่นก็ได้นะครับคุณชอบในสไตล์แบบนี้ไหมที่ว่าต่อเดือนเนี่ยเทรดไม่เยอะนะสักประมาณ 4-5 ครั้งแต่ว่าอัตราชนะสูงมากๆทำให้ในรายเดือนแล้วมันเหลือไงหรือคุณเป็นอย่างนี้อยู่ไหมครับที่ตอนนี้คุณเทรดบ่อยมากคุณจ้องจอแล้วคุณรู้สึกเครียดไม่ค่อยมีเวลาไปใช้ชีวิตหรือทำอะไรอย่างอื่นเลยยิ่งเทรดบ่อยยิ่งขาดทุนยิ่งเทรดบ่อยยิ่งเงินหายนะครับถ้าเกิดคุณมีปัญหาอย่างนั้นอยู่ผมแนะนำเลยว่ามาเทรดข่าวดีกว่าเพราะว่ามันมีระยะเวลาที่กำหนดแล้วผมมองว่ามันโอเคมันดูดีและสุดท้ายคุณจะเหลือกำไรได้จริงๆนะครับเทรดแค่ข่าวเหลือแล้วนะทุกคนที่เหลือบริหารความเสี่ยงเอาเนาะนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่คอร์ส Forex เทรดข่าวนั่นเองมาดูงี้ครับผมก็เกือบที่จะโดน stop loss นะแต่ว่ามันลงมาไม่ถึงครับผมวางตำแหน่ง stop loss เอาไว้ดีมากเลย มาดูเวลากันต่อนะครับ ก็ขึ้นมาแบบนี้เนาะ มีเปิดเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับดูแบบนี้ผมจะให้ทริคแบบนี้ว่าถ้าข่าวเนี่ยมันแรงข่าวมันดูแปลกๆนะครับแรงข่าวมันดูไม่เป็นใจเนาะผมจะให้ทริคอย่างนี้ว่าคุณอาจจะต้องมองใน time frame ใหญ่มองในภาพรวม time frame ใหญ่นะครับแล้วใช้วิธีวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคว่าไอเนี้ยมันทำ pattern อะไรมันมีแนวรับแนวต้านตรงไหนบีบกรอบยังไงบ้างเพื่อให้คุณรู้โซนทั้งหมดว่ามันควรจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วคุณจะหาทางแก้ไขได้หรือแบบนี้เลยถ้าเกิดว่ามันแปลกๆแต่ว่าเข้าไปหมดแล้วแก้อะไรไม่ได้แล้วคุณวาง stop loss เอาไว้นะครับและที่เหลือปล่อยมันเนาะตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดมันขึ้นกลับไปแถวๆที่เดิมได้ผมก็จะปิดออกหมดนะครับบางทีคุณเทรดเนี่ยคุณคาดหวังว่าราคามันควรที่จะขึ้นไป 4,000 จุดหรือว่ามันควรที่จะขึ้นไปมากกว่านี้นะครับผมให้เคล็ดลับแบบนี้ว่าถ้ามันแปลกก็ปิดกำไรแล้วหนีเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปทำกำไรข่าวอื่นที่มันง่ายกว่านี้ก็ได้รักษาตัวรอดเอาไว้นะครับข่าวอื่นจะง่ายหมดโอเคไหมทุกคน โอเคนะครับพิมพ์มาบอกด้วยว่าโอเค มาดูกราฟกันดูนะนี่นะครับก็ค่อยๆขึ้นไปแล้วนะครับโดยรวมก็เริ่มจะกลับมากำไรแล้ว ใช้เวลาเหมือนกันนะอันนี้ก็20กว่านาทีนะครับในการเทรดเนาะกว่ามันจะกลับมานี่ครับเห็นไหมว่าผมก็ดูภาพรวมเป็นโซนใหญ่นะว่าข้างบนเนี่ยเป็นแนวต้านนะเราลองดูเห็นปะข้างบนตรงนี้นะครับเป็นแนวต้านเนาะข้างล่างมีทำเทรนเห็นปะเนี่ยมี slope ของเทรนขึ้นมาเนี่ยว่าอ๋ออย่างน้อยมันเหมือนกับมันบีบกรอบประมาณนี้เนาะและให้ราคามันขึ้นไปได้นะครับผมก็มองโอเคมีโอกาสขึ้นเราอยู่ในทิศทางที่มันถูกต้องนะก็ให้มันขึ้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวปิดกำไรมาดูกันตอนนี้นะครับทั้งหมดก็ติดลบไปนิดหน่อยนะฮะแล้วก็รอดูว่ามันจะขึ้นไปบวกยังไงบ้างเนาะ โอเคครับขึ้นไปบวกนะตอนนี้บวกไปแล้ว 300-400 เหรียญนะครับ ก็ถือว่ากำไรก็ไม่ได้เยอะแต่ว่ารอดโอเคปะ ครับก็ปิดทยอยปิดกำไรปิดกำไรปิดกำไรนะครับเรียบร้อยเนาะสรุปวันนั้นนะครับผมก็ปิดกำไรรวมๆไปเกือบ500 ดอลลาร์นะครับ 17,000 บาทก็ชิวๆรอดนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ในข่าวครั้งหน้าเนาะเราก็จะมีโอกาสทำกำไรกับมันได้นะครับและถ้าเกิดว่าคุณชอบสไตล์การเทรดข่าวแบบนี้นะครับในสไตล์ของผมเลยผมจะสอนให้ถึงลงลึกถึงพฤติกรรมของแต่ละข่าว ลงลึกในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงว่าเราจะเทรดยังไงให้มันอยู่รอดปลอดภัยนะครับและทำอัตราส่วนกันยังไงกับการเทรดข่าวเนาะตรงนี้นะครับสอนให้เลยในคอร์สที่ชื่อว่า Forex เทรดข่าวนั่นเองใครสนใจเป็นคอร์สออนไลน์นะครับราคา 9,900 บาทสมัครและเรียนได้เลยแต่ใครที่สนใจเป็นแบบว่าให้โค้ชพาเทรดดูหน้างานด้วย 1 เดือนนะครับคุณสามารถลงเป็นสัมมนาสด Forex เทรดข่าวได้นะครับตอนนี้มีจัดขึ้นในรอบพฤษภาคมรอบเมษาเต็มแล้วนะตอนนี้คุณต้องจองนะครับในรอบพฤษภาคมนะครับตอนนี้เหลืออีก10คนสุดท้ายจะปิดรับสมัครในรอบพฤษภาคมแล้วนะครับใครที่สมัครมาแล้วผมจะส่งคอร์สออนไลน์ให้คุณเรียนก่อนและในเดือนพฤษภาคมนะครับปลายเดือนพฤษภาคมเราจะเรียนกันแบบสดผ่านซูมอีกหนึ่งครั้งและที่เหลือเดือนมิถุนาเราจะพาคุณเทรดหน้างานนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจสามารถ inbox มาได้เลยที่ Line @ชนะกันอย่าลืมนะครับว่าเทรดข่าวนี่มันง่ายสบายๆเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับและอยากเทรดชนะและไปใช้ชีวิตถ้าเกิดวันนี้คุณอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เทรดชนะบอกคำนี้เลยว่าเชื่อผม ชนะกันเราเจอกันในคอร์สเรียนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย